โอเคครับก็กราบสวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับผมเม้งซังไรซิ่งนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เอ่อ modify ครับผม modify ท่อ อาคาโปวิคงานไทยนะฮะใหม่นะครับผมจะเปลี่ยนไส้ในใหม่ก็คืออ่าไส้ในนี้
Okay.
จะตัวเก่ามันจะเป็นไส้ใน อ่า เซรามิกใยแก้วเซรามิกกับ อ่าฝอยขัดหม้อที่ผมได้ทำไปเมื่อคลิปก่อนหน้านั้นนะฮะก่อนหน้านี้ดิ <laughs> ก่อนหน้านี้ก็เดี๋ยวจะมาผมจะเอาใยแก้ว เซรามิกออกให้หมดแล้วก็ จะทำการยัด ฝอยขัดหม้ออย่างเดียวครับผมว่ามันจะเสียงมันจะเป็นยังไงแล้วก็เข้ามาดูกันนะ โอเคครับผมอันดับแรกเราก็ต้องทำการนี่ครับ เอาเจ้าลูกรีเวท ออกให้หมดก่อน ด้วยเครื่องมือ นี่เลยฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะทำเอาสว่านเจาะก่อน <laughs> หนึ่งตัว โอเคสองตัว อ่าแบตหมด แบตหมดจริงๆ <laughs> แบตหมด <laughs> โอเคเรามีแผนสำรองก็คือนี่เลยฮะ <laughs> ตัวเจีย <laughs> โอเคครับเรามีแผนสำรองก็คือหัวเจียนี่เอง อ๋ออย่างแรงอ่ะ อ้าว เจียก็ไม่ขาด
Oh no!
ต้องทำการเจาะอยู่ดีอะ เดี๋ยว <laughs> หาวิธีก่อน อะไรอย่างวะ อีหยังวะ อืม อืมโอเค โอเคครับตอนนี้เราก็ ถอดอันนี้ออกแล้ว
Okay.
มา โหเราก็ต้อง ใช้ชวานเจาะอยู่ดี เจาะให้มันทะลุ นี่ฮะ มันติดอยู่ตรงนี้ไงแล้ว เห็นไหมมันติดแล้วมันออกไม่ได้ เนี่ยมันฝั่งเนี้ย เอ้ยต้องไปหาแบตเดี๋ยว ทำการหาแบตใหม่ก่อน โอเคครับก็ไปเอาแบตมาแล้ว <laughs> แบตสำรอง <laughs> โอ้ มา ก็ทำการ เจาะต่อ นี่ไฟแรงไฟแรง ชาร์จมา อืม อ้าว เออ <laughs> นี่ไง เรียบร้อยก็ไปออกแล้ว เดี๋ยวเราต้องเจีย ตรงนี้นะ <laughs> ให้มันออก มันเจาะไม่ออกอะต้องเจียก่อน เฮ้ย คือมันเหนียวแท้ คือมันเหนียวแท้ล่ะ อืม อืม หามั่งนี่ <laughs> มันเหนียวแท้ โอเค หลังจากที่เราถอดอันออกแล้วก็อันนี้ครับ เห็นไหมเห็นใยแก้วไหม อันนี้ใยแก้วเซรามิกโอ้โหยัง แน่นอยู่เลยอะ ยังแน่นอยู่เลย อันนี้จริงๆผม ตั้งแต่ใส่มาผมผมขับได้ กิโลอะไม่ถึงห้าร้อยโลมั้ง เนี่ยที่ทำมา น่าจะไม่ถึงห้าร้อยโล แล้วจะเอาออกไงดีวะ โอ้โห แล้วมันใยแก้วนี้มันคันด้วยนะเพื่อน ใยแก้วอ่ะ มันจะคัน อ๋อ อืมเชือกที่มัดไว้ละลาย ออกมานะครับ ฝอยขัดหม้อยัง ยังไม่ไหม้เลยนะ ดูดิ ถือว่า โอเค ดึงไส้ออกมาโอ้ย อือหือ โอ้ นะครับยังแบบ ยังดีอยู่เลยอะ เพราะว่ามัน มันมาโดนความร้อนอะความร้อนมันจะโดนตัวนี้ก่อนไง มันก็ ดูดิ ไม่ออกอ่ะ อืม โอ้ดูดิ ยังเต็มอยู่เลย อันนี้เป็นความร้อนของอันนี้นะเชือก นี่เนี่ยเอาไหนวะ ก่อนจะเนี่ยผมมัดเชือกไว้นี่ไง มัดเชือก แล้วก็ให้มันให้มันให้มันแน่นไงแล้วก็ค่อยสวมเข้าไปไง อันนี้มันก็เลยละลายติด
Okay.
โอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้กัน นี่ครับ โอ้โห ฝอยขัดหม้อ มันก็ ไหม้นะแต่ว่า เออว่ะมันดึงก็ขาดอะแต่ถ้าใหม่ใหม่ใหม่ๆมันจะไม่ขาดหรอก เนี่ยไหมใหม่ๆนี่มันจะ ดึงแน่นมากเลยเนี่ย ก็ความร้อนมันทำให้ ไอ อันนี้มันจะละลาย โอเคเดี๋ยวเราจะมา อัด เราจะใช้แค่ ไอเนี่ยนะครับ พอไหมวะที่ซื้อมา เราจะใช้เฉพาะฝอยขัดหม้ออย่างเดียว ก็ดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับผมโล่งๆโล่งๆ โอเคเดี๋ยวมันนี่ครับฝอยขัดหม้อ เราทำการซื้อมาแล้วนี่ มันจะพอไหมวะมาดูแล้วไม่น่าพอแน่เลยเนี่ย เนี่ยดูแล้วไม่น่าพอแน่เลย มันต้องอัดให้แน่นน่ะ เดี๋ยวดูก่อนถ้าไม่พอก็คงต้อง วิ่งออกไปซื้อใหม่ เราลองใส่ดูก่อน อ้าวแกะไม่ได้อีก นี่ครับ เราก็สวมเข้าไปเลย ฟับ นี่ สวมไปเลย นี่ไม่พอจริงด้วย แต่ทำได้แค่นี้เอง เกิดก้อน ซื้อมาอีก ประมาณ กี่เดี๋ยววะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าก้อนปะเดี๋ยวลองดู อืมสวมเข้าไปปั๊บ ปึ๊บอ่าพอสวมไปปึ๊บเนี่ยเราต้องแบบ มาอัดตาม ขอบใหม่อ่ะให้แบบมันแน่นมันแน่นเลยอ่ะ มันแน่นอ่ะโอเคเดี๋ยวเราต้องไปซื้อเพิ่ม
Okay.
โอเคปะ โอเคครับก็หลังจากที่ เมื่อกี้ไปเหมา <laughs> ไม่เหมาฝอยขัดหม้อมาสองร้านฮะร้านแรกมีแค่นี้ไง ก็เลยไปซื้ออีกร้านหนึ่งร้านหนึ่งก็มีแค่นี้เหมาหมดมาหมดเลยเนี่ยประมาณกี่อันไม่รู้แปดแปดอันมั้งแปดก้อน ก้อนละสิบบาท อันนี้ก็มันมันก้อนเล็กกว่าที่ผมซื้อมาจากตลาดไงตลาดมันจะเป็นก้อนใหญ่ไงเป็นก้อนใหญ่ สิบสามบาท อันนี้ก้อนละสิบบาทโอเคเดี๋ยวมาทำการ
Okay.
ยัดต่อ เพื่อไม่ให้โอกาสเสียเวลา อืมแล้วเราจะโอ้ย พอเราใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็ ตรงนั้นมันไม่แน่นว่ะ เดี๋ยว นี่ไง เอามือล้วงอัดเข้าไป นี่เอามือล้วงอัด ในซอกนี้ อืมโอเคครับก็ประมาณนี้ แล้วเราจะใส่ไป เราจะใส่ไปได้ไหมวะ อืม ทีนี้เราก็ลองยัดเข้าไป ฟ้าบ เราก็ต้องจัดให้มันตรงนะ อืมกดเข้าไป ต้องกดเข้าไป นี่ เดี๋ยวเราต้องหาไม้ เฮ้ยหาอะไรดีวะ อันนี้ไง นี่ กดไปเลยครับผม ข้างล่าง แม่งไม่พอแน่เลยวะ
Oh no!
เนี่ยมันได้อีกอะ เนี่ย นะมันเหลือประมาณนี้ ทีนี้ก็เอาเศษ ใยแก้ว มา ปิดท้ายดีกว่า เพราะว่า มันไม่พอนั่นเองครับผมเครื่องเรื่อง มันไม่พอ เหลือแล้วมันก็ เหมือนผสม เหมือนผสมกันเหมือนเดิม <laughs> แต่ช่วงท้ายก็เป็น ใยแก้วไป โอเคประมาณนี้เพราะว่า นี่ ทิ้งแม่งเลย ก็ประมาณนี้ให้มันแบบ นี่ไง มันต้องเข้าอย่างงี้พอดี เดี๋ยวเราก็ทำการ นี่อันนี้ ให้มันหุบเข้ามาหน่อย นี่ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ
Okay.
ต่อไปเราก็ ใส่ตัว คาร์บอน มันจะมีตัวคาร์บอนด้วยนะ นะก็ถือว่า เหมือนหนักช่วงปลาย <laughs> หนักใยแก้ว ไอ้ตรงไอ้ไอ้นี่ไม่ค่อยหนักแต่หนักใยแก้ว เฮ้ยอันนี้มีเศษเหลืออยู่นี่ว่าครั้ง ทำครั้งที่แล้วนี่ไง เหลืออยู่อ่ะ ดูดิความร้อน อันนี้คือผมใส่ จุกลดเสียงไงใส่จุกลดเสียงตรงปลายใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้ เออเดี๋ยวจะไล่ฟัง แล้วทีนี้ความร้อนมันจะมา มันจะสะสมอยู่ตรงเนี้ยความร้อนอะอยู่ตรงนี้เลย พอมันร้อนมากๆเห็นไหมล่ะขนาดคาร์บอน อันนี้เป็น pure คาร์บอนนะงานตัวเนี้ยเนี่ย เป็น pure คาร์บอนนะ ก็เรียบร้อยครับผม ไหม้จน เนี่ย มันแบบหลุดออกมาเลยเนี่ยเห็นไหม
Oh no!
เห็นไหม เดี๋ยวผมก็จะทำการใส่กลับคืนไป นะฮะ นี่มันก็จะ ประมาณนี้ โอเคปะ มาต่อไปก็เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วนะ นี่เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ ประกอบ กลับ คืนสู่ร่างเดิมครับ มา อืมเอาแบบอย่างนี้กันเลย เดี๋ยวมันต้องใส่อันนี้ก่อน แล้วมันจะเข้าได้ไหมวะทีนี้ โอเคครับก็ทำการใส่ ไอ้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่งใส่ยากมากเลย อืมนี่ก็ต่อไป อืมต่อไปก็จะ ใส่อันนี้ครับผมอ่าเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ยแผ่นรัดเนี่ย แล้วก็ใส่ลูกดิเวต ก็อัด แค่นี้ก็จะ การเสร็จสิ้นเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวทำการใส่กันเลยปะ ต่อไปก็มาใส่ตรงนี้ครับตรงนี้ก็ขั้นตอนตรงนี้ก็จะยากหน่อย เราต้องถอดอันนี้ออกก่อน อ่า ถอดแล้วก็ ใส่ มันก็จะยาก มาก อืมโอเคครับผม ได้ละ ไฮ <laughs> มันหลุดไปตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราจะต้องยิงลูกเนี้ยลูกแรก
Okay.
ต้องยิงลูกนี้ลูกแรก เพื่อจะได้ล็อก โอ้คนนั่น อือหือเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยฮะเป็นรอยเลย เรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยไปหนึ่ง อืม โอเคครับ โอ้ย ก็เสร็จ สมบูรณ์เรียบร้อย แล้วก็ไปรอ ฟังเสียงกันได้ครับผม โอเค ไปไปเปลี่ยนแล้วก็ รอฟังเสียงกัน ก็โอเคครับผมก็หลังจากที่ทำการเปลี่ยนท่อแล้วนี่ นะครับเอาท่อเก่าออกแล้วก็ทำการเปลี่ยนท่อแล้ว ก็จะมาฟังเสียงพร้อมกันเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงมา
Okay.
ไปไปฟังกันเลย เปิดมาแล้วเราก็ต้อง ปิด ไอ้ traction ก่อนนะครับ เพื่อจะได้เบิ้ลได้ โอเค มาสตาร์ทเลย เอา <laughs> กระตัง โอเคครับ นี่ เสียงก็ โอ้ก็ดังพอสมควรนะ อันนี้ก็เสียงเดินเบานะ มันเสียงอะไรสั่นๆอยู่ข้างในเนี่ยไม่เข้าใจเลย ประมาณนี้เดี๋ยวลองเบิ้ลดูครับ โอ้ลั่นเลยอ่ะ โอ้ยรอบตัดรอบตัด <laughs> โอ้เสียงยังลั่น โอ้โห โอ้โห เสียงอย่างลั่น โอ้โหดัง ดังดังมากอะ นี่เลยครับก็ เสียงประมาณนี้ โหเสียงลั่นว่ะ เสียงลั่นกว่าใส่ ใยแก้วเซรามิกอีกนะ เหมือนท่อข้างในมันยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เดี๋ยวลอง เดี๋ยวไปลองขับขับดูฮะ ว่า feel จะเป็นยังไง ปะ
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch
อ่ะ <coughs> ครับโอเคครับก็ เอ่อ feel รถที่ได้ขับมาเมื่อกี้ก็ระยะทางประมาณกิโลกว่า ก็ความรู้สึกเหมือนท่อมัน เอ่อ ไม่แน่นเท่าไหร่นะความรู้สึกเออมันไม่แน่นเหมือนแบบเราอัด อ่า อะไรนะ ใยแก้ว เซรามิกด้วยไง ครั้งที่แล้วเหมือนเสียงแน่นกว่าแล้วก็แบบ มันมันแน่นกว่าแล้วบิดแล้วมันเหมือนเหมือนติดมือกว่าแต่อันนี้มันเหมือนข้างในอาจจะยังโล่งกว่านิดนึง มันยังไม่แน่นพอไงก็เหมือนว่า เออนั่นแหละมันไม่แน่นพอมันก็เลยทำให้เหมือนรถไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่แต่ก็ดีกว่าท่อเมื่อกี้เดิมท่อเดิมที่ผมงานผ่าท่อผ่าหมกมานะอันนี้ก็ถือว่าโอเคได้ได้อารมณ์เสียงเสียงลั่น ได้อารมณ์เสียงลั่นแล้วก็ อืม นั่นแหละได้อารมณ์เสียงลั่นอย่างเดียว <laughs> แต่บิดก็ดีกว่าดีกว่าที่ไอ้ล้อไอ้ท่อ ก็ดีกว่าท่อเดิมดีกว่าท่อเมื่อกี้ที่ท่อผ่าหมกที่ผมอันนี้มานะก็ประมาณนี้ ก็คลิปเสียง ก็ อันนี้แล้วก็ลองเทสดูแล้วก็ ถือว่าโอเคครับผมก็ขับสนุกกว่าท่อผ่าหมก อันเก่า ก็ประมาณนี้ครับผมบักทองดำก็เปลี่ยนท่ออีกแล้ว <laughs> ท่อเดิมแหละแต่ว่าทำไส้ใหม่ โอเคก็ประมาณนี้คลิปนี้ก็
Okay.
ไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบ แค่นี้แล้วกันโอเคครับผมก็ถ้าชอบถูกใจก็ <laughs> จะรีบพูดทำไมวะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะเม้งซัง ร้อยซิ่ง Channel นะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนโอเค กราบสวัสดีครับบ๊ายบาย